セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้วัยรุ่นอย่างเรื่อง Angus thongs and Perfect Snogging สาวแอ๊บแบ๊วแอบลุ้นจุบๆจะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กสาวที่แสนจะไม่มั่นใจในตัวเองอยากจะมีแฟนสักคนและก็เหมือนฟ้ามาโปรดเมื่อมีหนุ่มหล่อได้ย้ายเข้ามาในโรงเรียนภารกิจพิชิตหัวใจชายในฝันจึงได้เริ่มต้นขึ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วนไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกันหากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับจอร์เจียเด็กสาววัยสิบสี่ปีที่กำลังไปงานปาร์ตี้แฟนซีด้วยชุดมะกอกยัดไส้โดยที่ก่อนหน้านี้เธอได้เตรียมการกับเพื่อนในแก๊งอีกสามคนว่าจะแต่งตัวด้วยธีมอาหารเพื่อความตลกและสร้างจุดสนใจให้กับทุกคนได้ดูแต่เมื่อจอร์เจียได้มาถึงบ้านงานปาร์ตี้เธอกลับพบว่าเหล่าเพื่อนสาวได้พากันแต่งตัวด้วยชุดแสนสวยสุดเซ็กซี่ผิดกับที่นัดกันเอาไว้ซึ่งเพื่อนๆก็ได้ให้เหตุผลกับจอร์เจียว่าผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ชอบผู้หญิงตลกและพวกเราก็โตเป็นสาวกันหมดแล้วในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้จอร์เจียไม่พอใจเป็นอย่างมากก่อนที่เธอจะเร่งกลับมาที่บ้านด้วยความอับอายในทันทีและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นในความโป๊ะของจอร์เจียเมื่อวันเปิดเทอมวันแรกมาถึงขณะที่เด็กสาวกำลังกันคิ้วเพื่อสร้างความมั่นใจจู่ๆริบบี้น้องสาวตัวน้อยก็ดันโผล่มาแกล้งทำให้พี่สาวตกใจเล่นจนมีดโกนคิ้วที่จอร์เจียถืออยู่ได้พลาดปาดขนคิ้วของตัวเองออกไปจนเกือบจะได้บวชชีกันเลยทำให้เธอจำเป็นต้องใช้หน้าม้าปิดบังคิ้วของตัวเองด้วยความไม่มั่นใจไปแทนซึ่งจอร์เจียก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่รักกันปานจะกลืนกินและน้องสาวตัวน้อยที่ชอบแต่งตัวให้แองกัสเจ้าเหมียวหน้าโหดโหมดมุงมิงโดยก่อนที่จะไปโรงเรียนจอร์เจียได้เอ่ยขอพ่อกับแม่ถึงเรื่องงานวันเกิดของเธอที่อยากให้ในปีนี้พวกเขายอมให้เธอเด็กสาวที่กำลังจะโตเป็นวัยรุ่นเต็มตัวได้จัดงานในผับเพื่อความ fierce ปังของตัวเองแต่พ่อแม่หัวโบราณก็ไม่เห็นด้วยแถมยังสวดลูกสาวยกใหญ่ถึงความไม่เหมาะสมในวัยของเธอเท่าที่ควรหลังจากนั้นจอร์เจียก็ได้มาโรงเรียนด้วยความเซ็งซึ่งระหว่างนั้นเธอก็ได้สังเกตเห็นความแตกต่างของเด็กนักเรียนในวัยไล่เลี่ยกันที่แต่ละคนก็ดูจะโตขึ้นและเริ่มเป็นวัยรุ่นอย่างเต็มตัวโดยเฉพาะลินซี่สาวรุ่นพี่สุดป๊อปที่ในตอนนี้เธอก็มีหน้าอกหน้าใจเกินหน้าเกินตาคนอื่นไปแล้วอีกด้วยเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าจอร์เจียมีเพื่อนสนิทในแก๊งที่ชอบทำตัวเปิ่นๆร่วมกันเสมอซึ่งประกอบไปด้วยโรซี่สาวผมบลอนด์เจ้าเสน่ห์เธอเป็นคนเดียวในแก๊งที่มีแฟนไม่ขาดมือมาโดยตลอดซึ่งเพื่อนทุกคนก็ต่างแสดงความอิจฉาอยู่เสมอคนที่สองเอเลนเด็กสาวลูกครึ่งอินเดียที่ดูจะโตช้ากว่าเพื่อนทุกคนในแก๊งและคนสุดท้ายแจ๊สสาวลุคนางแบบหน้าตาดีที่เหมือนชะตากรรมจะไม่ต่างอะไรกับจอร์เจียเพราะเธอยังไม่เคยมีแฟนหรือได้ออกเดทกับใครเลยสักครั้ง ขณะที่สาวๆกำลังพูดคุยตัดพ้อถึงโชคชะตาของตัวเอง โดยไม่มีทีท่าว่าหนุ่มคนไหนจะเข้ามาสนใจพวกเธอได้ เพราะทุกคนในโรงเรียนล้วนแต่รู้จักกันมาก่อน ซึ่งแก๊งสาวเปิ่นก็ไม่เป็นที่นิยม แต่แล้วก็เหมือนสวรรค์มาโปรด เมื่อจู่ๆมีชายหนุ่มนักเรียนใหม่สองคน ได้เดินผ่านมาราวกับเจ้าชายในเทพนิยาย หลังจากนั้นแก๊งสี่สาวจึงได้ตั้งเป้าหมายสืบเรื่องของชายหนุ่มทั้งสอง ถึงขั้นแอบตามติดชีวิตสไตล์เด็กสาววัยรุ่นผู้คลั่งไคล้หนุ่มหล่อจนหาทางออกกันไม่ได้เลยทีเดียว และไม่นานพวกเธอก็ได้รู้ว่าชายหนุ่มทั้งสองคือพี่น้องกัน พวกเขาเพิ่งย้ายมาจากลอนดอน ซึ่งพี่ชายสุดฮอตก็มีชื่อว่าร็อบบี้ ส่วนน้องชายสุดเท่ก็มีชื่อว่าทอม ทั้งสองมักทำงานช่วยแม่ที่ร้านขายผักและอาหารชีวจิตอยู่เป็นประจำ ซึ่งมันก็ทำให้จอร์เจียกับแจ๊สได้เสนอตัวที่พวกเธอจะเป็นคนเข้าไปจีบหนุ่มทั้งสองเองท่ามกลางความเสียดายของสองเพื่อนสาวที่เหลืออยู่ไม่น้อย ไม่นานสองสาวเพื่อนซี้จึงได้ร่วมมือกันวางแผนที่จะเข้าหาชายหนุ่ม แจสได้เสนอขอเลือกทอมน้องชายสุดเท่โดยการแกล้งเป็นลูกค้ามาซื้อผักที่ร้าน แต่เหมือนเด็กสาวก็จะเป็นสิงสนามซ้อม เพราะเมื่อเธอได้พบกับชายหนุ่ม แจสก็เกือบทำตัวไม่ถูกด้วยความเขินอาย ซึ่งจอร์เจียที่เห็นท่าไม่ดี จึงได้เข้าไปแกล้งบังเอิญเจอกับแจสในร้านขายผักก่อนจะชักชวนให้เพื่อน ทักทายแนะนำตัวกับชายหนุ่มอย่างสนิทสนม จังหวะเดียวกันร็อบบี้ก็โผล่เข้ามา และมันก็ไม่ต่างกันที่จอร์เจียก็แทบจะทำตัวไม่ถูกเมื่อได้เจอกับชายหนุ่มสุดฮอต แต่แล้วแจสก็ได้ช่วยพูดเป็นการเกริ่นนำให้ทั้งสองได้พูดคุยทักทายกันเล็กน้อย จอร์เจียที่ไม่มีเรื่องพูดต่อก็ได้หยุดชะงักลง ซึ่งจู่ๆเจ้าเหมียวน้อยของเขาก็ได้เข้ามาอ้อนด้วยความน่ารักทำให้จอร์เจียได้รู้ว่าร็อบบี้ก็เป็นทาสแมวไม่ต่างอะไรกับเธอ เด็กสาวจึงมีประเด็นพูดคุยกับชายหนุ่มได้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ฝันท่ามกลางดอกลาเวนเดอร์ต้องหยุดลงอีกครั้ง เมื่อเสียงแม่ของจอร์เจียได้กล่าวทักทายลูกสาวอย่างประหลาดใจ ที่ได้เห็นเธออยู่ในร้านขายผักทางทั้งที่จอร์เจียไม่ชอบกินผัก และเมื่อสองสาวเริ่มจะโป๊แตกอีกครั้ง พวกเธอจึงได้ขอตัวออกมาจากชายหนุ่มในทันทีและขณะที่สองเพื่อนซี้กำลังเพ้อฝันระหว่างทางเดินกลับบ้าน จอร์เจียกลับต้องใจสลาย เมื่อเธอได้เห็นร็อบบี้กำลังควงกับลินซี่สาวป๊อปเดินผ่านไปต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นแก๊งสี่สาวก็ได้ทำการปลอบใจจอร์เจียกันอย่างสุดความสามารถ ซึ่งพวกเธอก็ไม่อยากให้จอร์เจียรู้สึกผิดหวังจนเสียฟอร์ม ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มคิดไอเดียที่จะลองไปสืบเรื่องของลินซี่ว่าเหตุใดสาวป๊อปถึงสามารถพิชิตใจหนุ่มน้อยใหญ่ในโรงเรียนได้ นอกจากความสวยภายนอกที่กินขาดเกินหน้าเกินตาและไม่นานแก๊งสี่สาวก็ได้ล่วงรู้ความลับบางอย่างของลินซี่จากการแอบส่องกล้องส่องทางไกลไปที่ห้องแต่งตัวของสาวป๊อป ซึ่งเธอก็ได้สวมกางเกงชั้นในจีสตริงสุดเซ็กซี่มาโรงเรียน แถมความลับที่สำคัญคือการแอบยัดซิลิโคนปลอมไว้ที่หน้าอกเพื่อเสริมสร้างความใหญ่ทะลักล้นจออีกด้วย และเมื่อแก๊งเพื่อนกับจอร์เจียได้รู้เช่นนั้น เธอจึงได้เปลี่ยนความคิดใหม่ที่จะต้องเอาชนะสาวป๊อปจอมปลอมให้ได้ แต่ก่อนที่จะได้ไปถึงขั้นนั้น จอร์เจียก็จำเป็นที่จะต้องจูบใครสักคนให้เป็นเสียก่อน ซึ่งเธอก็ได้เลือกมาเรียนวิชานี้กับปีเตอร์ เด็กหนุ่มเทรนเนอร์สอนจูบตัวพ่อประจำโรงเรียนที่เหล่าสาวๆต่างเสียเงินจ้างเขาเพื่อแลกกับการได้จูบอย่างเชี่ยวชาญมาแล้วนับไม่ถ้วน และเมื่อจอร์เจียได้เริ่มเรียนกับปีเตอร์ เธอก็กลายเป็นศิษย์เอกคนโปรดของเขาไปในทันที แถมยังสร้างความประทับใจในการจูบได้อย่างดูดดื่ม จนปีเตอร์ก็มีท่าทีที่จะเผลอใจให้กับเด็กสาวไปอย่างไม่รู้ตัวอีกด้วย ระหว่างนี้ก็มีข่าวดีปนข่าวน่าใจหายมาอย่างครอบครัวของจอร์เจีย เพราะพ่อผู้ทำงานเป็นหัวหน้าครอบครัวกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งที่มีเงินเดือนสูงขึ้นกว่าเดิม แต่มันก็ต้องแลกกับการที่เขาจำเป็นจะต้องย้ายไปทดสอบงานที่นิวซีแลนด์อยู่หลายวัน ส่วนจอร์เจียที่ได้รับรู้เช่นนั้น เธอก็ได้เล็งเห็นโอกาสตอนที่พ่อไม่อยู่ โดยการจะขอแม่ที่ดูจะเข้าข้างเธอมากกว่าพ่อ ช่วยอนุมัติให้จัดงานวันเกิดสุด fierce ก่อนจะแสดงความยินดีปนผลักไสให้พ่อไปทำงานที่นิวซีแลนด์โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเธอในทันทีวันถัดมาจอร์เจียได้คิดแผนพิชิตใจหนุ่มกับแจ๊สซึ่งเธอก็ได้บอกไอเดียถึงสิ่งที่ตัวเองมีแต่สาวป๊อปไม่มีนั่นก็คือแองกัสเจ้าเหมียวหน้าโหดของเธอพร้อมบอกขั้นตอนของแผนการถึงการที่เธอจะแกล้งทำให้แองกัสหายไปและหลังจากนั้นก็จะทำทีเดินไปติดประกาศแถวร้านของชายหนุ่มซึ่งถ้าเขาเข้าใจความเป็นหัวอกทาสแมวด้วยกันจอร์เจียก็จะได้ออกตามหาแมวกับชายหนุ่มอย่างแน่นอนและเมื่อปฏิบัติการเริ่มต้นขึ้นมันก็เป็นไปตามคาดที่ชายหนุ่มทาสแมวจะขออาสาออกตามหามันไปกับเธอทำให้ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกันเพิ่มเติมมากขึ้นจอร์เจียได้รู้ว่าพ่อกับแม่ของร็อบบี้เพิ่งแยกทางกันไปก่อนหน้าที่พวกเขาจะย้ายมาที่นี่แถมชายหนุ่มก็ยังได้เป็นมือเบสให้กับวงดนตรีร็อกสุดเจ๋งอีกด้วยจอร์เจียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้แสดงความบ้าบอของตัวเองออกมาโชว์ลีลาจินตนาการเล่นดนตรีไปกับชายหนุ่มด้วยกันอย่างสนุกสนานก่อนที่ทั้งสองจะตัดสินใจจะมาหาแองกัสที่สวนสาธารณะซึ่งระหว่างนั้นแจ๊สที่นั่งรอเพื่อนซี้อยู่กับแองกัสก็กำลังเพลิดเพลินกับรูปร่างของทอมชายหนุ่มสุดเท่ที่เขาก็ได้บังเอิญเล่นกีฬาอยู่บริเวณนั้นกับเพื่อนๆพอดีแต่แล้วจังหวะเดียวกันแองกัสที่เห็นน้องหมาเดินตัดหน้าผ่านไปก็เกิดเกลี้ยกล่อมจนวิ่งหลุดไปจริงๆและมันก็เป็นจังหวะที่จอร์เจียกับร็อบบี้ได้เดินผ่านมาพอดีทำให้ในเหตุการณ์นี้พวกเขาทั้งสี่ก็ได้พากันวิ่งไล่แมวจนสามารถจับตัวมันมาได้สำเร็จแต่ทอมที่บังเอิญได้เห็นแจ๊สได้จูงแองกัสมาก่อนหน้านี้ก็เกือบทำให้จอร์เจียโป๊แตกอีกครั้งซึ่งแจ๊สก็ได้แก้ต่างให้กับเพื่อนซี้ว่าก่อนหน้านี้เธอก็ได้ออกตามหาแองกัสเหมือนกันและได้พบกับมันเข้าและเธอก็กำลังจะเอามันไปคืนให้กับจอร์เจียนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันกลับทำให้แจ๊สดันได้ผลพลอยได้จากแผนการของจอร์เจียโดยการแลกเบอร์กับทอมเป็นที่เรียบร้อยส่วนร็อบบี้ก็แสดงสีหน้าครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยก่อนที่เขาจะร่ำลาสาวๆพร้อมจากไปยังไม่ทันได้พูดอะไรซึ่งมันก็สร้างความผิดหวังให้กับจอร์เจียเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันหลังจากที่พ่อได้ล่ำลากับครอบครัวเพื่อไปทำงานที่นิวซีแลนด์ได้ไม่นานแม่ก็เริ่มจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเจมส์ช่างต่อเติมบ้านสุดแซ่บที่แม่เพิ่งจ้างเขามาช่วยปรับปรุงห้องนั่งเล่นให้กับบ้านซึ่งแม่ก็แต่งตัวรัดรูปมากกว่าเดิมอย่างผิดสังเกตจนจอร์เจียก็เริ่มจะแอบกังวลกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าหลังจากเหตุการณ์ตามล่าแมวในวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างแจ๊สกับทอมก็ได้พัฒนากันอย่างรวดเร็วพวกเขาตัวติดกันจนแทบไม่มีเวลาให้กับเพื่อนคนอื่นแถมในตอนนี้แจ๊สก็ยังได้ร่วมกินข้าวหรือทำกิจกรรมต่างๆไปกับสองหนุ่มพี่น้องและสาวป๊อปอย่างลินซี่ไปเสียแล้ว และเมื่อแจสได้เห็นความไม่พอใจของเหล่าเพื่อนๆ เธอจึงได้บอกแผนการที่จะแอบสืบเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสาวป๊อปกับร็อบบี้เพื่อให้จอร์เจียได้มีโอกาสพิชิตใจหนุ่มสุดฮอตอีกครั้ง แต่แล้วไม่นานลินซี่ก็ดันแอบรู้มาว่าจอร์เจียมีความสนใจในตัวแฟนหนุ่มของเธอทำให้ในวิชาพละสาวป๊อปจึงได้ใช้โอกาสนี้ผลักจอร์เจียให้ล้มก่อนจะพูดจาเสียดสีถึงความหวังสูงมากจนเกินไป แต่มันก็เป็นจังหวะที่ร็อบบี้กำลังเล่นฟุตบอลอยู่บริเวณนั้นทำให้เขาได้เห็นนิสัยแย่ๆของลินซี่ที่ได้กระทำกับจอร์เจียและเริ่มที่จะรู้สึกผิดหวังกับสาวป๊อปอยู่ไม่น้อยไม่นานแก๊งสาวเปิ่นก็ได้ใช้เส้นสายของแจ๊สเข้าร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนสุดป๊อปคนหนึ่ง แต่ระหว่างที่จอร์เจียกับเอเลนกำลังร่วมเต้นรำในงานปาร์ตี้ ปีเตอร์ เด็กหนุ่มปรมาจารย์ด้านการจูบก็ได้เดินตรงเข้ามา เพื่อแสดงจุดยืนของความรู้สึกที่เขามีให้กับจอร์เจีย หลังจากที่ติดใจการจูบของเธอเมื่อคราวก่อน ซึ่งจอร์เจียที่รู้ทันก็เลี่ยงที่จะเจอกับเขา แต่ชายหนุ่มที่อัดอั้นเกินจะทนไหว จึงได้ลากตัวของจอร์เจียออกมา หวังพิชิตใจสาวด้วยการจูบเธออีกครั้ง แต่แรงฝืนมันก็ทำให้ทั้งสองล้มลงไปกองทับกันที่ดงหญ้าหน้าบ้านงานปาร์ตี้ จนทำให้กระโปรงของจอร์เจียได้เปิดขึ้น เผยให้เห็นกางเกงชั้นในยุคคุณยาย และมันก็เป็นดังจังหวะนรกที่ชายหนุ่มสองพี่น้องกับแฟนสาวของพวกเขาได้เดินผ่านเข้ามาพอดี ซึ่งลินซี่ก็ไม่รอช้าที่จะกล่าวล้อเลียนจอร์เจีย ถึงเรื่องกางเกงในของเธออย่างสนุกปาก ส่วนแจสที่กำลังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่สามารถช่วยเพื่อนซี้ของเธอเอาไว้ได้ทำให้เด็กสาวต้องเร่งกลับบ้านด้วยความอับอายในทันทีวันถัดมาจอร์เจียได้ปรึกษากับแจ๊สเรื่องที่ร็อบบี้ได้เห็นภาพเหตุการณ์เมื่อคืน ซึ่งจอร์เจียก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับปีเตอร์ แจ๊สที่ได้รู้มาว่าในวันนี้สองหนุ่มพี่น้องได้มีนัดไปว่ายน้ำเล่นกัน โดยที่ไม่มีลินซี่คอยอยู่กวนใจอีกด้วยทำให้ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจวางแผนให้จอร์เจียได้พบเจอกับชายหนุ่มโดยบังเอิญอีกครั้ง ทั้งสองได้มีเวลาพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว ซึ่งจอร์เจียก็ได้มีโอกาสพูดแก้ตัวถึงเรื่องเมื่อคืน จนทำให้ชายหนุ่มแสดงความสบายใจกับเรื่องนี้อย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มเล่นน้ำด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วจอร์เจียก็ได้แสดงความเปิ่นของตัวเองออกมาอีกครั้ง เมื่อเธอได้เผลอลืมตัวเล่นท่าระบำใต้น้ำโชว์ขาที่ล้างสีย้อมผิวแทนออกไม่หมดให้กับชายหนุ่มได้ดูอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งเมื่อร็อบบี้ที่ได้เห็นเช่นนั้น เขาก็ไม่ลังเลที่จะถามกับเด็กสาวอย่างตรงไปตรงมา จนเธอจำเป็นต้องตอบชายหนุ่มด้วยความเขินอายในทันที แต่ก็ดูเหมือนความบ้าบอและเปิ่นของจอร์เจีย จะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ชายหนุ่มสนใจในตัวของเธอ และมันก็ทำให้ทั้งสองได้เผลอจูบกันอย่างหวานซึ้ง ก่อนที่ร็อบบี้จะขอตัวจากออกมาด้วยคำพูดที่เขามีเรื่องบางอย่างที่ต้องจัดการ พร้อมรับปากว่าจะโทรหาเธออีกทีในดึกคืนนั้นพอได้โทรมาแจ้งข่าวให้กับที่บ้านได้รับรู้ ถึงความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะต้องย้ายให้ทุกคนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่นิวซีแลนด์ ซึ่งมันก็สร้างความหนักใจให้กับแม่และจอร์เจียเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันขณะนั้นปีเตอร์ก็ได้มาที่บ้านของจอร์เจียด้วยดอกไม้ช่อใหญ่เพื่อมาแสดงความขอโทษถึงเรื่องวันงานปาร์ตี้ที่เขาหุนหันเกินไป พร้อมสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธออีกครั้ง แต่เด็กสาวที่เพิ่งได้ฝันหวานกับเทพบุตรก็ได้กล่าวปฏิเสธปีเตอร์ด้วยเหตุผลว่าเธอเป็นเลสเบี้ยน เพื่อเป็นการไม่ให้เด็กหนุ่มเข้ามาตามตื้อเธออีก ซึ่งมันก็สร้างความผิดหวังอย่างใจสลายให้กับปีเตอร์ไปในทันที และข่าวลือเรื่องเลสเบี้ยนของจอร์เจียก็ดันแพร่ไปถึงหูของเดฟเพื่อนนักเรียนชายของร็อบบี้ซึ่งเขาก็ได้ถามเธออย่างตรงไปตรงมาผ่านจดหมายน้อยในห้องสมุดจนได้รู้ความจริงว่าเด็กสาวไม่ได้เป็นเหมือนดังข่าวลือที่ได้ยินกันมา ระหว่างนั้นจอร์เจียเริ่มมีความกังวลใจในการจัดงานวันเกิดของตัวเอง เพราะวันเกิดของเธอดันตรงกับลินซี่สาวป๊อปเขาอย่างจังทำให้จอร์เจียเลือกที่จะเตรียมแผนจัดงานก่อนวันเกิดเพื่อที่เพื่อนจะได้มาร่วมงานของเธอ แต่แล้วข่าวร้ายจากแจสก็ต้องทำให้เด็กสาวรู้สึกผิดหวังอีกครั้ง เมื่อลินซี่ได้เห็นการ์ดเชิญงานวันเกิดที่แจสได้เป็นคนออกแบบให้กับจอร์เจีย สาวป๊อปก็ได้ตัดสินใจที่จะจองผับเพื่อจัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดของตัวเอง ให้ตรงกับวันของจอร์เจียอย่างตั้งใจ และมันก็ทำให้จอร์เจียรู้สึกว่าตัวเองแพ้ราบคาบเพราะในตอนนี้ชายหนุ่มสุดฮอตอย่างร็อบบี้ก็ไม่มีทีท่าว่าเขาจะโทรกลับมาหาเธอ เหมือนที่เคยได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้อีกด้วย ไม่นานแม่ที่สังเกตเห็นความเศร้าสร้อยของลูกสาว จึงได้ถามเรื่องราวทั้งหมดจากแจส และเมื่อแม่ได้รับรู้ เธอจึงนำหนังสือเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ที่เสนอด้วยคำเปรียบเปรยต่างๆ มาให้กับจอร์เจียได้อ่านมัน ซึ่งมันก็ทำให้เด็กสาว ได้มีไอเดียพิชิตใจชายหนุ่มอีกครั้ง จากแนวทางของหนังสือที่แม่เป็นคนให้มา โดยการชักชวนให้เดฟไปดูวงดนตรีของล็อบบี้เล่นที่คลับแห่งหนึ่ง ก่อนจะแสดงท่าทางว่าเธอมีความสุขมากแค่ไหน เมื่อได้มากับชายหนุ่มคนอื่น เพื่อปั่นหัวให้ร็อบบี้รู้สึกหึงหวงเธอยังไม่รู้ตัว แต่ในทางกลับกัน จอร์เจียก็ดันสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเดฟ และเมื่อเขาได้มาส่งเธอที่บ้าน ชายหนุ่มก็แสดงตัวที่จะจูบเธอขึ้นมา แต่เด็กสาวก็ได้เลี่ยงการจูบนี้ไปอย่างเนียนๆ ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ ว่าตัวเองได้ทำลายความรู้สึกของคนคนหนึ่ง จากแผนการที่เธอได้ใช้ให้เขาเป็นเครื่องมือ เช้าวันถัดมา จอร์เจียมาโรงเรียนพร้อมระบายความรู้สึกผิดที่มีต่อเดฟให้กับแจสได้ฟัง แต่เดฟที่เดินผ่านมาพอดี ก็ได้แสดงท่าทางไม่พอใจให้กับจอร์เจียได้เห็น ซึ่งไม่นานเธอก็ได้รู้ว่าเดฟได้รู้ความจริงทุกอย่างแล้ว จากการที่แจสเผลอหลุดปากพูดถึงเรื่องแผนการของจอร์เจีย ให้กับเขาได้ฟังอย่างไม่ได้ตั้งใจ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้สองสาวเพื่อนซี้ลงเอยด้วยความผิดใจกันยกใหญ่ โดยจอร์เจียที่ฉุนขาดก็ได้เตะไปที่หน้าแข้งของแจสเข้าอย่างจัง ขณะที่กำลังเรียนวิชาพละ จนทำให้เธอถูกส่งตัวเข้าห้องปกครอง และถูกลงโทษโดยการเก็บขยะท่ามกลางสายฝนในเย็นวันนั้น และเมื่อเรื่องราววุ่นวายไปถึงหูของร็อบบี้ เขาก็ไม่รอช้าที่จะเข้ามาพูดคุยกับจอร์เจียในทันที พร้อมบอกสาเหตุที่เขาไม่ได้โทรหาเธอหลังจากวันนั้น เป็นเพราะชายหนุ่มต้องการจะเลิกลากับลินซี่ให้ได้เสียก่อน พร้อมยอมรับต่อไปอีกว่า ในคืนวันคอนเสิร์ตที่ได้เห็นจอร์เจียมากับเดฟ มันก็ทำให้เขารู้สึกหึงหวงเธอขึ้นมาจริงๆ ซึ่งด้วยคำพูดเหล่านี้ มันก็ทำให้จอร์เจียแอบดีใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ชายหนุ่มจะพูดตัดจบที่เรื่องทุกอย่างดันเกิดขึ้น จากแผนการที่ได้วางเอาไว้ของเธอ พร้อมเดินจากไปด้วยความผิดหวัง ทิ้งให้จอร์เจียแทบจะเปลี่ยนอารมณ์กับเรื่องนี้ไม่ทันกันเลยทีเดียว จากนั้นเด็กสาวก็กลับมาที่บ้านด้วยความเศร้าสร้อย เธอไม่เหลือใครอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของเพื่อนซี้ แม้กระทั่งเรื่องแม่ของตัวเอง ที่แม่ได้ทำตัวแตกต่างไปจากเดิมเป็นอย่างมาก หลังจากที่พ่อไม่อยู่ จนมันทำให้เด็กสาวเริ่มฉุกคิดว่าเธออาจจะต้องสูญเสียครอบครัวไปด้วยทำให้ในวันถัดมา จอร์เจียตัดสินใจมาอย่างที่ทำงานของพ่อ เพื่อหวังจะมาขอให้เจ้านาย ได้ย้ายพ่อกลับมาทำงานที่เดิม แต่เด็กสาวก็กลับผิดหวังอีกครั้ง เพราะเธอดันมาตอนที่เจ้านายของพ่อไม่อยู่ ซึ่งมันก็ทำให้จอร์เจียได้ระบายความรู้สึกทั้งหมดให้กับเลขาที่เป็นเพื่อนของพ่อไปแทนทั้งน้ำตา และเมื่อสถานการณ์บีบบังคับ มันก็ทำให้เด็กสาวที่อยากจะให้พ่อกับแม่ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนเธอก็อยากจะหนีเรื่องราวต่างๆ เพื่อทิ้งความเจ็บปวดเอาไว้ จึงได้ตัดสินใจบอกกับแม่ ถึงเรื่องการย้ายครอบครัวไปเริ่มต้นใหม่ที่นิวซีแลนด์ ระหว่างนี้จอร์เจียเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองหากิจกรรมเสริมสร้างสมาธิเพื่อไม่ให้กลับไปเป็นสาวเจ้าอารมณ์เหมือนเดิมพร้อมล้มเลิกความคิดที่จะพิชิตใจหนุ่มในฝันอีกด้วยจนมันทำให้เธอได้เป็นสาวคนใหม่ที่ดูจะโตขึ้นกว่าเดิมและพร้อมที่จะนำเรื่องการย้ายครอบครัวไปบอกกับร็อบบี้เพื่อจบเรื่องค้างคาที่วุ่นวายแต่แล้วจอร์เจียก็ได้พบว่าในตอนนี้ชายหนุ่มได้เลิกลากับสาวป๊อปไปเสียแล้วเขาดูผิดหวังเล็กน้อยเมื่อได้รู้เรื่องของจอร์เจียแต่สุดท้ายทั้งสองก็ยอมทำใจที่จะเป็นคนคอยมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันในระหว่างนี้อีกด้วยเช้าวันถัดมาแม่ได้ทำการเซอร์ไพรส์วันเกิดของจอร์เจียโดยการถือเค้กก้อนโตมาพร้อมกับน้องสาวและเจ้าเหมียวแองกัสร่วมอวยพรวันเกิดกันอย่างเรียบง่ายพร้อมเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญให้กับเธอก่อนที่แม่จะแนะนำให้จอร์เจียนำเงินที่ได้ไปซื้อชุดสวยๆเพราะในคืนนี้แม่จะพาเธอไปผับด้วยกันและเมื่อมาถึงผับเปิดใหม่สุดทันสมัยเด็กสาวก็ต้องตกตะลึงอีกครั้งจากเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่แม่ได้เตรียมเอาไว้ให้เพราะในตอนนี้เหล่าเพื่อนๆต่างมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของเธอมากมายแถมธีมงานต่างๆก็จัดเอาใจวัยรุ่นแบบสุดๆแม่จึงได้เอ่ยขอให้จอร์เจียได้เข้าไปขอบคุณเจมส์หนุ่มช่างต่อเติมบ้านที่เขาได้ช่วยรังสรรค์เนรมิตงานปาร์ตี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่เด็กสาวที่หยุดคิดไม่ได้ถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับเจมส์ก็ได้แสดงท่าทางไม่พอใจขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่แม่จะทำการเซอร์ไพรส์อีกรอบโดยการชี้ให้จอร์เจียได้เห็นว่าพ่อของเธอก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยเช่นกันเด็กสาวเร่งเข้าไปกอดพ่อด้วยความดีใจพร้อมถามถึงที่มาที่ไปของเขาจนได้รู้ว่าเพื่อนเลขาของพ่อนำเรื่องของจอร์เจียไปเล่าให้กับเจ้านายได้รับรู้ทำให้พ่อถูกเรียกตัวกลับมาด้วยตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมเพราะเขาจะได้อยู่กับครอบครัวได้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาโดยที่ไม่ต้องแบกให้ทุกคนไปอยู่ที่อื่นด้วยกันอีกต่อไปจากนั้นจอร์เจียก็ได้เข้ามาถามเรื่องของเจมส์กับแม่อีกครั้งซึ่งในที่สุดทุกอย่างก็ถูกเฉลยโดยชายหนุ่มที่เดินเข้ามาเขาคือแฟนหนุ่มของเจมส์และยังเป็นเจ้าของผับแห่งนี้อีกด้วยนั่นก็หมายความว่าแม่ได้ติดต่อกับเจมส์เพื่อพูดคุยถึงเรื่องงานปาร์ตี้วันเกิดของลูกสาวที่เธอได้แอบเตรียมเอาไว้มาโดยตลอดนั่นเองฉากตัดสลับมาที่งานเลี้ยงของลินซี่ที่ในตอนนี้เต็มไปด้วยโต๊ะมากมายไร้ซึ่งผู้คนนอกจากดีเจและเพื่อนแก๊งสาวป๊อปเพียงไม่กี่คนเท่านั้นไม่นานปาร์ตี้วันเกิดของจอร์เจียก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยการขึ้นร้องเพลงเปิดงานของร็อบบี้ที่ได้แต่งเพลงเขียนเนื้อหาทั้งหมดให้กับสาวเปิ่นแสนน่ารักของเขาระหว่างนั้นจอร์เจียที่อยากจะแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่ทำมาก็ได้แนะนำให้เอเลนให้ได้รู้จักกับเดฟและแนะนำเด็กสาวในโรงเรียนคนหนึ่งได้เข้าไปทำความรู้จักกับปีเตอร์เพื่อเป็นการไถ่โทษในสิ่งที่เธอทำให้พวกเขาเสียความรู้สึกมาก่อนหน้านี้แต่จังหวะที่งานกำลังสนุกลินซี่สาวป๊อปก็ได้เข้ามาแย่งไมค์พร้อมพูดอย่างฉุนขาดในความขี้ขโมยของจอร์เจียที่ทำกับเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนหนุ่มรวมไปถึงเรื่องของเพื่อนๆที่ได้หนีมางานนี้ยังไม่บอกไม่กล่าวก่อนจะพูดจาดูถูกถึงรูปร่างหน้าตาของจอร์เจียพร้อมกล่าวขอให้ล็อบบี้เลือกสาวที่ควรจะเป็นแฟนเขาจริงๆอีกครั้งและด้วยคำพูดนี้ก็เหมือนกับยิ่งตอกย้ำให้ชายหนุ่มเดินเข้ามาเลือกจอร์เจียยังไม่ต้องได้คิดส่วนแจสที่หมดความอดทนก็ได้เข้ามาดึงนมปลอมของสาวป๊อปเพื่อแฉให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความลับนี้ด้วยเช่นกันซึ่งลินซี่ที่โดนหักหน้าก็ได้หนีจากไปด้วยความอับอายในทันทีจากนั้นหนุ่มฮอตกับสาวเปิ่นก็เคลิ้มจูบกันอย่างหวานซึ้งท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความยินดีของทุกคน ในตอนนี้เด็กสาวได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย เธอได้เข้าใจความหมายของความรักที่พ่อกับแม่มีให้กัน ส่วนแองกัสแมวหน้าโหด คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ทำให้เธอได้พบกับความรักอย่างจริงใจ รวมไปถึงแก๊งเพื่อนซี้ที่ไม่ว่าจอร์เจียจะงี่เง่ามากแค่ไหน เพื่อนๆก็ยังคอยจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ซึ่งเด็กสาวก็ได้ให้สัญญากับตัวเอง ว่าจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แลกกับมิตรภาพที่มี และสุดท้ายจอร์เจียก็ได้พบว่าการพยายามให้ตัวเองสมบูรณ์แบบมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเอาเสียเลย ซึ่งจอร์เจียกับร็อบบี้ได้คบหากันโดยไม่ต้องมีข้อแม้ใดๆ มาทำให้พวกเขาต้องหนักใจอีกต่อไป และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ